เด็กบาร์โฮสที่ลาวน่ารักมากน่ารักแบบคือชอบคือแบบเป็นสเปคเลยแบบชอบมาก ส่งมาให้เลยแบบว่ามีใครบ้างมึงแล้วแบบกูนวดอยู่ใช่ปะคุยอะไรเงี้ยแล้วกูถามน้องว่าน้องเคนพี่ถามหน่อยสิที่นี่มีนวดเสริมไหม แล้วนางถามว่านวดเสริมคืออะไรพี่กูไปต่อไม่ถูกทุกคนที่วังเวียงมีเด็กเอ็นด้วยมีร้านเด็กเอ็นด้วย มันจะมีช่วงที่แบบน้ำแรงมากนึกว่าจะคืนนิ่งๆโคตรอยากเล่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปเล่นพารามอเตอร์ที่วังเวียง ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ Saran in Laos ชีวิตวันใหม่มันเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:30ที่ริมแม่น้ำโขงเช้าวันที่2ของเมืองเชียงคานเหมือนได้นอนไปแค่4 ชั่วโมงแต่ไปตักบาตรไม่ทันค่ะพลาดนัดตักบาตรตอนเช้าของพี่ๆตอนนี้ 6:30แล้วนะครับคืออีร้านข้าวเกรียบปากหม้อที่อร่อยมากๆกับตลาดเช้ามันอยู่ตรงคนละโซนกันใช่ป่ะก็เลยแบบอ้อนพี่แท็กซี่นี่เดี๋ยวพี่ไปส่งหนู2ที่นะแต่ว่าหนูขอแสนกีบได้ว่ะ <laughs> นี่เมืองเขาบอกว่าให้กินร้านนี้ทุกคน อ่านว่ายังไงไม่รู้ทุกคนหาทางปากกันเองนะคะบอกว่าถ้าเกิดมาหลวงพระบางให้มากินร้านนี้เพราะว่าชิเป็นแบบของคนยวนเวียดนามแท้ๆหิวแล้วเวอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวกลัวไปขึ้นรถไม่ทันนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็กินไปก่อนให้ผมบอกนี่เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
แหนมขาว
แหนมขาวครับเขาเอาถั่วกับพริกสดมาใส่ในน้ำจิ้มอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็ เอามะนาวมาบีบเอามาราดอย่างนี้ อร่อยแท้ คือแบบโคตร local ชิเป็นแบบเหมือนข้าวเกรียบปากหม้อแล้วแบบใส่เครื่องแน่นมากแล้วใส่ไข่อ่ะอร่อยเลยไปทุกคนเราไปตลาดเช้ากันนะครับนี่ทุกคนถึงตลาดเช้าแล้วโอ้ยเช้าจริงเช้ามากตายังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขายอะไรนะครับหลากหลายมากทุกคนมีของขายเยอะมากคือเขาเป็นแบบว่าตลาดแบกับดินแบบนี้นะครับแล้วก็มีของขายเป็นคนชอบเดิน market แบบอะไรอย่างเงี้ยมากคือตอนอยู่ไต้หวันนะแถวบ้านจอบอะมันจะมีตลาดตรงเหมือนใช่ป่ะแล้วก็จะขายของแบบ local อะกูออกมาเดินบ่อยมากทั้งที่แบบก็เหมือนเดิมแต่แบบชอบเดินมาอุ้ยมีเห็ดอันนี้เห็ดหลินจือปะเนี่ยทำไมใหญ่จัง一公斤900块应该不是หลินจือ吧
1公斤多少？
一公斤900那个900千块
900，900千。
คนโคตร local คือแบบอะไรอย่างเงี้ยมัน colorful สวยมากเลยนะเมื่อกี้คือแบบยืนถ่ายรูปอยู่ใช่ป่ะแล้วก็มีคนจีนเดินผ่านมาแล้วมาสะกิดโอ้เหินเพียวเรียกมาสะกิดกูดิเหินเพียวเรียกแปลว่าสวยมากสวยแบบสวยผู้หญิงอะงง <laughs> บันเทิงสัตว์ To be honest, it's like very seldom to walk in the morning around the city, and you got a monk here in the old town. The thing is that you will not wake up in the 6 a.m. in the morning to walk around the market, and but it's like so refreshing. ไม่มีอะไรแค่อยากพูดภาษาอังกฤษเพราะเดี๋ยวกลัวลืมเฉยๆ ก็เลยพูดนี่เลย กูขอนั่งข้างหน้าก่อนเลย ทางเหี้ยมา กทุกคนแล้วคือแบบข้างในอ่ะฝุ่นมันเยอะมากจนแบบต้องเอาผ้าเช็ดหน้ามาปิดอะแต่ว่าถ้าเกิดเรานั่งรถไฟเราจะไม่ได้เห็นวิวแบบนี้นะครับ นี่สวยมาก โอ้โห ดูทางดิเนี่ยคือไม่รู้มันอ้อมกี่เขาอะทุกคน แล้วคือภูมิประเทศอะมันเป็นเขาอย่างเงี้ย ไปกันต่อครับ ลงมายืดเส้นยืดสายแป๊บเดียว ฝรั่งแต่ละคนอะตัวใหญ่ใช่ปะคือที่นั่งมันเล็กอะสงสารพวกนางเลยแต่ว่าก็ขอเลือกนั่งที่สบายที่สุดละกัน ก็เลยเลือกนั่งข้างหน้า ไม่งั้นนะกูก็เมื่อยเหมือนกันนึกออกปะ โอ้เสื้อเขียว
บ่ายโมงแล้วก็ไปแล้ว2 โมง
เขากลับมากินข้าวที่บ้าน
ครับ
อ๋อ คือเห็นแบบเด็กนักเรียนอะออกมาตอนถนนเยอะมาก แต่วันนี้คือบ่าย 2เขาบอกว่าอันนี้คือเด็กกลับมากินข้าวที่บ้านแล้วกลับไปเรียนต่อ มึงแต่เด็กขับมอเตอร์ไซค์กันแบบฉ่ำมากเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าเด็กที่ลาวเขากลับเข้ามากินข้าวที่บ้านได้ แต่ว่ามันฝุ่นเยอะมากเลยมึงเยอะแบบเยอะมากแต่คือแบบน่าจะเป็นแค่เด็กประถมนะ แต่ว่าขับแบบ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วอะในที่สุดก็ถึงแล้วนะ คนคือแบบ ปวดหลังมากแล้วปวดมากเดี๋ยวไปหาหมอนวดดีกว่า อันนี้เป็นโฮสเทลที่ดังที่สุดในวังเวียงแล้วนะครับ ชื่อว่า Mad Monkey ก็จะมีแบบว่าฝรั่งมาเล่นน้ำตอนเย็นๆน่าจะเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบวันนี้น่าจะพอละสำหรับโฮสเทลเพราะว่าเมื่อวานมันไม่ได้ผู้ชายเลย เดี๋ยววันนี้ขอไปจองห้องข้างนอกนอนแล้วกันทุกคนเพราะว่าต่างกันไม่เท่าไหร่แล้วกูจะไปเสียดายทำไมก็ไม่รู้คือจะว่าเป็นคนชอบคิดเล็กคุยน้อยเรื่องเงินแบบว่าเสียดายถ้ามันแพงกว่าถ้ามันแพงกว่าเยอะเข้าใจแต่อันเนี้ยถ้านอนห้องรวมโฮสเทล200แต่ถ้าเกิดนอนห้องเดี่ยว400เนี่ยต่างแค่200กูยังคิดอยู่เลยว่าแบบกูเสียดายเงิน200ทั้งที่มึงจะเสียดายทำไมมาแค่200เลิกเดี๋ยวไปจองห้องเดี่ยวอย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเพราะเมื่อวานเนี่ยคิดว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดในจองโฮสเทลใช่ป่ะแล้วได้ผู้ชายจริงๆอ่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดผู้ชายอยากได้ห้องก็เดี๋ยวค่อยไปเปิดห้องพักข้างนอกเอาก็ได้อีดอกแล้วทำไมกูไม่เปิดห้องพักข้างนอกแต่แรกนึกออกปะแล้วเมืองเนี้ยชีไม่มีแบบว่ารถแท็กซี่อ่ะกูเกลียดการเดินมากทุกคนถ้าเกิดวันเนี้ยจะไปนอนห้องแล้วแบบไม่ได้ผู้ชายใช่ปะกูจะเสียดายชีวิตตัวเองมากทำไมกูถึงไม่นอนโฮสเทลฝรั่งเยอะๆแต่โอ๊ยช่างมันเถอะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดกูว่าพวกเราเคยมาพักกันที่นี่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นที่นั่งร้านเหล้าแบบเนี้ยทุกคนแต่ว่าบ้านพักที่เราได้พักวันเนี้ยคือเป็นบ้านพักแบบธรรมชาติมากตอนที่พี่เขาบอกว่าอยู่ข้างล่างอ่ะเลยถามว่าอยู่ตรงไหนเห็นปุ๊บกูโอ้โหเลยแต่ราคาห้องพักที่นะครับแค่คืนละ250แสนก็ประมาณ300กว่าบาทแต่เมื่อกี้เขาเอารูปในห้องเราแบบให้ดูเลยเดี๋ยวไปดูของจริงแต่ว่าก่อนจะไปอ่ะต้องข้ามสะพานไม้นี้ก่อนนี่ทุกคนดูความธรรมชาติเนาะบังกะโลของเราคืนนี้นะครับทุกคนอาจจะดูไอ้นี่นิดนึงทุกคนเดี๋ยวให้ดูห้องพักนะครับเป็น feel แบบว่ากว้างป่าอยู่กว้างเขามากๆเวอร์นี่ทุกคนมันจะเป็นห้องน่ารักน่ารักอย่างนี้ และอันเนี้ยคือแบบ อย่างเงี้ยเพื่อคอนเทนต์มึงแต่กูมาคนเดียวใครจะถ่ายรูปให้อ่ะนึกออกปะก็อย่างน้อยผู้ชายมาถ่ายรูปไงแต่ถ้าเกิดผู้ชายมาแล้วเขาจะงงไหมอ่ะว่าที่พักมันมืดขนาดเนี้ยงงค่ะ พอกลางคืนกูก็งงเพราะมึงเห็นบันไดนั้นไหมที่เป็นสะพานไม้อะงงเดี๋ยวงงแน่นอนทุกคนแต่จอเพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยมันคือที่ที่จอเคยมาพักกับเพื่อนมาแบบ8 ปีที่แล้วอะมึงคือเมื่อก่อนอะมางาน10 คนใช่ปะเมาสองหลังเนี้ยเลยแล้วก็เมาที่ผายกินเหล้าหัวลาน้ำกินเบียร์ลาวไปแค่2 ขวดแต่ว่าสุดท้ายแล้วกูไปตายใต้โต๊ะในร้านซากุระแล้วไปนอนแอบกับเพื่อนตายอีก2 คน จริงเหรอเนี่ยเคยดูเหรอ เคยดูจริงปะเนี่ย
นี่เป็นเกย์ใช่ไหม
เออรู้ได้ไงเนี่ย
อ๋ออ่านเพื่อนผมพาดู
ที่นี่มีเกย์ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เคยดูช่อง YouTube จริงไหมเนี่ย
ไม่เคยเคยดูแต่ TikTok
อ๋อจริงเหรออุ้ยน่ารักจัง say hi หน่อยเดี๋ยวไปลง TikTok ให้ สวัสดีครับสบายดี
สบายดี
<laughs> คือเดินลากกระเป๋ามาดีใช่ป่ะแล้วก็มีเด็กนักเรียนประถมเลยขับรถมอไซค์มาแล้วก็มองหน้าจ้องเลยอย่างเงี้ย กูนึกว่าเขาจะว่าอะไรกูปะวะ อ๋อแต่เขาตะโกน FC พี่ทุกคนจอมีเรื่องเฉลยนะคืออันเนี้ยมันก็รีสอร์ทดีเป็นธรรมชาติมากถ้าเกิดมากับเพื่อนจะสนุกมากแต่กลัวมากคือตอนกลางคืนอ่ะเดี๋ยวมันจะเดินไม่ได้ลงไปแล้วมันจะกลัวตอนหลังก็เลยแบบเฉลยบอกเขาว่าเดี๋ยวคนนี้ขอเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวขอย้ายไปพักอะไรที่อื่นก่อนก็บอกเขาตรงๆเขาโอเคเขาน่ารักมากเลยเขาช่วยลากกระเป๋าลงมาจะช่วยกูยกกระเป๋าคนนี้กูเลยยกเองเลยมึงคือที่พักน่ารักจริงแต่มาคนเดียวไงมันเลยบ่ได้นี่ทุกคนวันนี้ขอมานอนแบบในเมืองดีกว่าแบบเป็นห้องพักธรรมดาธรรมดาแต่ว่าที่เนี้ยได้แล้วเนี่ย ตอนนี้คือกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่บูรากูนนะครับทุกคนมึงคือแบบขับมาไกลมากแต่ว่าคือระหว่างทางอะไม่มีใครขับมากับจอไปนะเพราะตอนนี้จอมันค่อนข้างเย็นไปแล้วด้วยซ้ำแต่ก็จะต้องขับต่อไปทุกคนเพราะเรามาถึงแล้วจะหยุดแค่นี้ไม่ได้ทุกคนจ๊อบขับผ่านบอลลูนนะครับอยากขึ้นมากเลยแต่ว่าราคาแม่งแอบแพงแล้วก็วันพรุ่งนี้เดี๋ยวลองหาก่อนว่าพรุ่งนี้เต็มไหมอยากขึ้นอยากขึ้นยังไม่ถึงบูรากูนเลยค่ะถ้าบอลลูนขึ้นแปลว่ามืดแล้วค่ะเพราะเขาจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันถึงแล้วคนยังไม่หมดเสียงดังมากดีใจมากโอ้ยนี่คือบูรากูนอันแรกไหนผู้ชายอยู่ไหนผู้ชายอยู่ไหนผู้ชายอยู่ไหนแต่กูรีบเล่นน้ำเลยเดี๋ยวไม่มีคนดูแล้วเดี๋ยวกูกลัวมันไม่มีใครเล่นน้ำแล้วกูไม่กล้าเล่นคนเดียว 5 โมงเย็นแล้วค่ะถามหน่อยสิซื้อหวยหรือซื้อพารามอเตอร์ดีกว่ากัน แล้วซื้อหวยด้วยได้ไหม
ได้
ร้านนี้ขายอะไรบ้าง
ขายทุกอย่างยกเว้นไหมคะ
เนี่ย <laughs> มีพารามอเตอร์แล้วมีอะไรขายอีก
มี
เนี่ย
บอลลูนนะแล้วก็หวย
หวยอะไร
หวยลาว
ถ้าถูกได้เท่าไหร่
อ๋อจำนวนเงินถ้าซื้อ1,000 กีบก็จะได้อยู่60,000
จริงเหรอมันเล่นยังไงเนี่ยพี่หวยลาวทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นหวยลาวจนถึงที่ประเทศลาวเลยนะครับเลือกหนึ่งอันเหรอ
ใช่ด้านนี้สัตว์ตัวนี้มันจะมีสองงามด้านนี้มันจะมีสัตว์นี้มันจะมีสามงาม
แล้วมันต้องเล่นขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ขั้นต่ำ1,000 กีบ
แต่ว่าเล่นเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวถ้าถูกหวยจะเอาเงินเล่นหวยไปเล่นพารามอเตอร์
ซื้อเบียร์ด้วยได้ไหม
ถ้าถูกนะซื้อหมดเลยทุกคนครับอันนี้เราเจอร้านหวยอยู่ข้างทางตอนแรกจะมาซื้อบอลลูนกับพารามอเตอร์พรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวซื้อหวยก่อนพารามอเตอร์เดี๋ยวค่อยเอาว่ากันอันนี้แถมเหรอ
ใช่
ว้าย <laughs> ลดเกินเอา 26,900เล่นหวยที่ลาววันนี้ถ้าถูกจะได้เท่าไหร่นะครับ
ได้1,200,000
เล่น 20,000 ถูกหวยได้ 1,200,000 มาเอาเลขนี้แหละถ้าถูกหวยซื้อเบียร์เลี้ยงพูดแค่นี้ <laughs> 155แพงไหม
แพ ร้านน้องแค่100เดียว พิเศษด้วยถ้าแบบว่าถูกหวยก็กินเบียร์ ถ้าไม่ถูกก็กิน
สรุปยังไงก็ต้องกิน คืออันนี้ออกมาจากบูรากูลหนึ่งนะครับแล้วเห็นโต๊ะเขาตั้งตรงเนี้ยแล้วคือแบบอยากได้พารามอเตอร์ก็เลยแวะเข้ามาแล้วเมื่อกี้จ๊อบลองโทรไปหาพารามอเตอร์ร้านอื่นพอร้านอื่นอ่ะเขาขึ้นชื่อแบบเป็นป้ายภาษาไทยภาษาเกาหลีด้วยแล้วพอโทรไปใช่ปะคนที่รับสายเขาก็บอกว่าเอ้ยน้องคนไทยเหรอผมเลยบอกคนไทยพี่เขาเลยบอกคนไทยเหมือนกันเนี่ยคนไทยราคาพิเศษเลย <laughs> เอ้ยค่ะพี่พารามอเตอร์เท่าไหร่135แต่ถ้าน้องจะไปตอนพาทิตย์ขึ้นอ่ะบวก20กลายเป็น155อันนี้คือดอลลาร์นะครับราคาพิเศษสำหรับคนไทยด้วยกัน155ดอลประมาณ 5,500 บาทแต่ถ้าเกิดซื้อร้านนี้กี่ดอลนะครับ
ร้อย
<laughs> ก็คือแค่ 3,500 บาทเป็นไงราคาคนไทยลดเวอร์ร้านนี้ชื่อร้านว่าอะไรนะครับเดี๋ยวให้คนมาตามซื้อได้
สมายเลอะทัวร์สมายเลอะทัวร์
สมายเลอะทัวร์คนมาได้อยู่ตรงปากทางเข้าในนี้เขาไปเที่ยวผับไหนกันนะ
PK
ผู้ชายเป็นไง
หรอ ไอ้เอ้า
ซากุระ ว้าย มีแฟนแล้วเหรอ
แล้ว
ไม่เป็นไรแฟนไม่ดูหรอกแล้วซากุระเป็นไง
ใช่ ฝรั่งเยอะ
แล้วฝรั่งหล่อไหม
หรอ
หล่อแค่ไหน
เอ้ยพูดได้เหรอพูดได้
เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน PK เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากไปหาคนไทยคนลาวให้ไปร้าน PK
PK
แต่ถ้าเกิดอยากหาฝรั่งเกาหลีจีนญี่ปุ่นให้ไปซากุระ
ฝรั่ง ละแล้วก็วีวาผับ
เลิศไม่เลิศ
เลิศ
เต็ม10
เลิศแม่
เต็ม10อ่ะ
20
ว้า วีวาผับเจอกันเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเขาไปนวดก่อนมีร้านนวดแนะนำไหม
AL นี่ไง
ร้านพี่สาวจะมีทุกอย่างเลยเหรอ
มันอยู่ใกล้กันไง
มือตรงนี้มีทุกอย่างมีหมอนวดผู้ชายไหม
หมอนวดผู้ชายร้านสมาย
หรอเลิศไม่เลิศ
ใช่ เลิศ
หรอ
อืม
เอาหมอนวดเด็กๆอ่ะ บังเอิญเจอตัวแม่ในวังเวียงนะครับเขาบอกว่าซื้อพารามอเตอร์ไลน์นี้แถมกล้วยให้ด้วยขอบคุณนะคะขอบใจหลายเด้อเอ้ยที่นี่มีบาร์เกย์ไหม
มีครบทุกอย่าง
มีอะไรบ้างทั้งบาร์เกย์นวดเกย์เด็กเอ็น
บาเกะ
เด็กเอ็นมีไหม
มี
ทุกคนที่วังเวียงมีเด็กเอ็นด้วยมีร้านเด็กเอ็นด้วยแล้วตอนนี้อยู่กับตัวแม่วังเวียงแล้วครับชื่อร้านว่าสไมเลอร์ใบเสร็จเขียนเสร็จตอนไหนนะ
แป๊บนึงเฮ้ยอย่าเพิ่งดิเราต้องคุยอันนั้นก่อน
เดี๋ยวจะไปหาเด็กเอ็นด้วยนะครับวันนี้วังเวียงแล้วเมื่อกี้มีผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มานี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเกย์หรือเปล่านี่ก็บอกว่าอะไรนะก่อน
ก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งไป
ก่อน น่ารักอะแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เรียกให้นั่งก่อนนะเบิ่งอะไรอย่าง
อื
เบิ่งผู้ชายแมันบอกโอ๊ย พีแบบ
มวันฮาโลวีนไง
อยากโดนผีหลอกคุณนั่งคุยกับชีสนุกมากเมื่อกี้นั่งคุยแบบนั่งคุยเป็นชั่วโมงอ่ะแต่ชีก็มีเพื่อนมาแวะแล้วเนี่ยได้วาร์ปมาหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวไปทำภารกิจก่อนผู้ชายนัดแอปขึ้นละกลับมาโรงแรมใช่ปะแล้วก็เลยไปดูพวกพนักงานเขาก็น่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมนี้แหละนั่งกินข้าวอยู่อันนี้ก็เลยถามว่าเนี่ยอยากดูว่าคนลาวเขากินข้าวอะไรกันนะเขาบอกว่าไม่ใช่คนเวียดนามก็เลยบอกว่าเออขอเดินเข้าไปดูเลยสิแล้วกินข้าวกินเฝอกินอะไรเงี้ยก็จะขึ้นห้องนะถามว่ากินเบียร์เปล่าเดี๋ยวเจอกัน เขาบอกว่าร้านนี้เป็นแบบว่ามีแบบหมอนวดชายนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนคิวมากเลยไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วทุกคนได้ใช้โรงแรมโอเค ถือว่าวันนี้เป็นเคสที่ดีในการจองโรงแรมนะครับ ไม่ต้องนอนโฮสเทลจะมาซื้อข้าวตามร้านที่ร้านน้องแมมบอกอะร้านน้องผู้หญิงที่ขายพาราไกลเดอร์อะแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกับน้องแมมแล้วก็เดี๋ยวว่ากันคืนนี้อาจจะไปกินเหล้ากับน้องแมมด้วยจ๊อบมาแค่คืนเดียวแต่จ๊อบใช้เงินแบบเกือบหมด 4,000 แล้วอะมึงกูใช้เงินค่าอะไรไปวะทุกอย่างก็ดูไม่ได้แพงมาก ตอนนี้กำลังแกะข้าวอยู่นะครับ แต่ว่าน้องแมมเขาให้จ๊อบเฝ้าร้านให้ ตอนนี้กูไก่เป็นคนเฝ้าร้านขายทัวร์ไปแล้วทุกคน แต่ว่าส้มตำร้านนี้น่ากินมาก เป็นส้มตำลาวกับลาบหมูตำลาวแท้ๆ แล้วก็ลาบหมูอันนี้ กินข้าวกันน้ำอาย กินข้าวกันน้ำเอื้อย ได้ปะหวยออกยัง
กำลังอยู่ดูอยู่
ทุกคนคือมันมีอย่างหนึ่งคือเลิศมากคือแบบจ๊อบออนในแอปใช่ปะแล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนเป็นเด็กร้านบาร์โฮสแล้วทีนี้ก็เลยทักไปแล้วเขาก็ส่งรูปผู้ชายให้ดูเป็นแบบ10-20 คนเลยนะ แต่ว่าเขาบอกไม่ได้มีหน้าร้านนะครับแต่จะเป็นการส่งเด็กไปให้ดูเราอ่ะก็ดูรูปไปไม่ใช่ปะก็ไม่รู้ว่าส่วนสูงอะไรเป็นยังไง แต่นี่รู้จักบทเปิดบาร์20 คนรู้จักไปแล้ว15 คนแล้วบอกได้หมดว่าสูงแค่ไหนหล่อไม่หล่อตัวจริงดีไหมถามจริงรู้ได้ไง
แล้วก็เห็นไง
คนบ้านเดียวกันเหรอ แต่ชีรู้หมดเลยว่าชื่ออะไรสูงกว่าหนูไหม ชีเลิศเกิน <laughs> มาซื้อทัวร์ได้ที่ไหนนะ
ที่ร้านสมายเลอะทัวร์ค่ะ
เรามาซื้อหวยลาวได้ที่ไหนนะหน้าร้าน
ร้านสมายเลอะหน้าร้านสมายเลอะค่ะ
สบายเลย <laughs> อยู่ปากทางบูราคุณ1ตลกจริงคือกูเปิดมา20 คนรู้จักไป15 คนเลิศมากชีปิดร้านเลยเวอร์พอชวนไปกินเบียร์เด็กบาร์โฮสที่ลาวน่ารักมากน่ารักแบบ ถ้าแบบบ้านๆแบบคนลาวอ่ะคือชอบคือแบบเป็นสเปคเลยแบบชอบมาก อันนี้คือจอบทักไปเองนะคือจอบว่าเห็นเขา on ในแอปใช่ไหมจอบก็เลยทักไปแบบว่าอยากได้อย่างเงี้ยนางก็ส่งมาให้คือกำลังขับรถเที่ยวหาร้านสระผมกับน้องแม่ม <laughs> เพราะว่าชีเข้าไปดู TikTok นี้มาแล้วชีบอกว่าอ้าวพี่ไปสระผมที่เวียดนามมาด้วยเหรอที่ลาวก็มีที่สระผมนะแล้วนางบอกว่าเนี่ยนางไม่ได้สระผมมาแล้ว2 วัน <laughs> ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปสระผมกันก่อนสระหัวขึ้นเตียงบอกโรตีใครๆเขาก็มากินกันไม่มีใครเขามาสระผมหรอกที่บอกว่าให้ไปถ่ายคลิปโรตีมานี่เลยบอกว่าคนถ่ายเยอะแล้ว แต่ว่าคนสระผมนั้นยังไม่มีใช่ไหมพี่ สบายมากเลยพี่ สบายปะ
สบายบ่
สบาย
มันอุ่นเนาะ
เวอร์
มันเย็น
เย็นครับแต่สบายพี่เคยสระคนผมสั้นเท่านี้ แบบนี้ถักเปียได้ไหมเนี่ย ได้ปะ ถักได้ปะ
บ่
บ่ได้เหรอเลิศ อันนี้ท่าอะไรพี่ แต่สบายมากเลยนะ ตอนนี้กลับมาที่ฝรั่งที่โฮสเทลแล้วครับ แวะมาดูว่าเป็นไงบ้าง ชีก็จะเล่น beer pong เล่นแทงนกอะไร วันนี้ไม่มีคนถอดเสื้อเลย เสียดายเหมือนอากาศเย็นๆแล้วไม่มีคนถอดเสื้อเลยยายน้องแหม่มชีแบบว่าไปเปลี่ยนชุดนานเกินกูนัดผู้ชายเข้าห้องก่อนเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้น้องสรันเปิดห้องเนาะมันต้องได้ใช้ห้องให้คุ้ม แล้วชีบอกว่าผู้ชายต้องมาก่อนอยู่แล้วพี่ ทุกคนมาอันนี้ได้นะใหญ่99เนี่ยเป็นแบบ KTV เลิศอยู่ 99 นี่เป็นแบบร้านตี้ร้านต่อมีหมดลูกโป่งลูกอะไรแต่ว่าวันนี้ เหมือนคนไม่เยอะมั้งมาวันธรรมดาชีเลยปิดแล้วแต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะร้านเนี้ยก็คือมีแบบบาร์โฮสเหมือนกันแล้วก็มีลูกโป่งแล้วก็มีแบบเรียกเด็กเอ็นอะไรเงี้ยได้ ชีแบบมีเด็กมาให้ยืนเลือกเพราะชีมีวีแชทอยู่แต่ว่าวันนี้ชีปิดแล้วพี่บอกว่าชีพาพนักงานไปกินเบียร์อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องหรอกโอ้ชีวิตวันๆอยู่โรงแรมเราเนี่ยแหละมีความสุขที่สุดแล้วทุกคน ตอนนี้อยู่ใน ผับที่VANGVIENG แล้วนะครับมีแบบเอารูปขึ้นจอด้วยแล้วอยากรู้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่โต๊ะไหนสเปคชอบไปลงไปดูข้างหน้าเวทีคนเลิศเป็นแบบว่าดีเจคนเดียวสายเดียว มาคนเดียวอ่ะมันเหงานึกออกปะ ชื่อนี้ชื่ออะไรว่า PK นะครับใครอยากมาส่องเด็กๆก็มาได้นะแต่มาคนเดียวมันเหงาไปหน่อย ไว้มาใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราไปร้านฝรั่งดีกว่าฝรั่งคนจีนชื่อว่าซากุระบาร์อันนี้ร้านดังมากพวกฝรั่งเกาหลีหล่อๆจะชอบลุยร้านนี้ปิดแล้ว นี่เนาะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมอยู่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 6:10 นะครับแล้วตอนนี้เราจะมาเล่นพารามอเตอร์กันครับโคตรอยากเล่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาเล่นพารามอเตอร์ที่วังเวียง Alright. ข้างบนแม่งแบบโคตรฟินเป็นแบบครั้งหนึ่งในชีวิตที่ควรลองคือไม่รู้จะบอกยังไงคิดไม่ผิดเลยมาเล่นพารามอเตอร์ที่นี่โคตรดีแล้วเราก็กลับมาถึงห้องโอ้ยมีความรู้สึกที่แบบโคตรฟินไม่รู้จะพูดยังไงนะครับทุกคนดีมากเวลาเรามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับเดี๋ยวเราไปหา breakfast กินแล้วก็ไปเล่นน้ำกันดูผู้ชายกูว่าแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันต้องเกิดขึ้นเมื่อกี้ขับมอไซค์แล้วเอามอไซค์ใส่กระเป๋าแล้วโทรศัพท์ตกลงกับพื้นตอนนี้คือกล้องจอเป็นอย่างนี้แล้วครับทุกคนดู อีตรงจอกล้องมันแตกไปแล้วดีแล้วพอซูมออกมันจะเป็นอย่างนี้นี่มันจะเบลอ คิดในใจแล้วเดี๋ยวมันต้องตกแน่ๆเลยสุดท้ายแล้วมันก็ตกจริงๆแต่ว่าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะเพราะว่าจอบัสติดฟิล์มกระจกไว้ขอให้เลนส์กล้องข้างในมันไม่แตกก็พอทุกคนตอนนี้คือเป็นห่วงแล้วก็แอบนอยนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยนอยกินข้าวก่อนทุกคนกินข้าวนั่งก็ได้อายแปลว่ากินข้าวกันนะครับพี่ชายด้วยความที่ขี้เกียจขับรถมอเตอร์ไซค์ไปบูรากูลแล้วนะครับทุกคนเพราะจ๊อบเคยไปมาแล้วใช่ปะแล้วก็เลยแบบหาอะไรทำตอนนี้ก็เลยได้มาทำอันนี้ครับเป็นกิจกรรมพายคายักแต่คือแดดแบบฆ่าคนมากร้อนมากอันนี้คือแค่ประมาณ100,000 กีบนะครับประมาณ150แล้วเราไม่ต้องพายเองด้วยสวัสดีอ้ายสบายดี ทุกคนนั่งเรือคายักอะ2 ชั่วโมงนะแล้วแดดตอนเนี้ยคือแบบตายโหงเป็นลมแดดได้เลย อากาศดีนะ ดีนะพี่แต่ร้อนไปหน่อย <laughs> ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่ดีนะครับเพราะว่าได้รูปวิดีโอสวยแบบนี้แล้วก็แอบร้อนร้อนไปหน่อยแต่ก็กำลังโอเคอยู่ทุกคนมันจะมีช่วงที่แบบน้ำแรงมากนึกว่าจะคืนนิ่งๆเสียวเสียวอยู่ร้อนมากคนอื่นไปกันต่อแต่กูขอลงกลางคันเพราะว่ากูร้อนเกินไม่ไหวแล้วให้ขอกลับด้วยนะ กับ TCK นะล่องเรือมาเรื่อยๆใช่ปะชีก็มีคนแบบว่าเพิ่งเริ่มล่องกลางทางอ่ะแล้วก็เลยถามว่าเอาแล้วทำไมเราไม่ลงอันนี้ล่ะนะบอกว่าก็เราซื้อว่าเป็น8 กิโลแล้วนี่ก็เลยถามว่าเอาเราซื้อ5 กิโลไม่ได้หรอมันร้อนก็บอกพี่เขาบอกว่างั้นขอกลับกับรถคันนี้ได้ไหมนางเลยบอกว่าเดี๋ยวดีลให้มึงร้อนมากไม่ไหวทุกคนใครจะมาคายักบอกเขาซื้อแค่1 กิโลพอเอาถ่ายรูปขับๆไม่ไหวแล้วค่ะใครพายไปก่อนเลยอันนี้คือคอนเทนต์แบบเรียวนะครับไม่ได้พาย8 กิโลนะไม่เก๋ขนาดนั้นบอกเลยว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วกูกลับเลย กำลังจะนวดแล้วนะครับที่วังเวียงนวด1 ชั่วโมงกับถ้าเกิดดีเดี๋ยวเราต่อชั่วโมงชั่วโมงละ150,000 กีบ200 บาทแยกจากคายักมานวดดีกว่าสบายใจหมอนวดผู้ชายด้วยทุกคนชุดนวดที่วังเวียงน่ารักเลยเป็นชุดแบบทหารมาในธีมทหารว่าวันนี้เขาจะนวดเราในธีมทหารครูฝึก ครับผมอยากโดน ตอนนี้กำลังนอนนวดอยู่ครับนวดดีมากชื่อไอ้หวังนะครับทุกคน มาตามนวดได้นวดแบบดีมากคือกดตรงทุกจุดโดนทุกจุดอยากให้พี่เหวิงอยู่กรุงเทพอยากไปนวดทุกวัน ทุกวันก็เกินไป อาทิตย์ละ3 ครั้งไอ้เหวิงนวดมานานยัง อันนี้พูดแบบไม่เวอร์เลยนะอันนี้คือเป็นแบบ หนึ่งในครั้งที่เจอหมอนวดที่ดีที่สุดในชีวิต เสร็จแล้วนวดดีมากชื่อพี่เหวิงอยู่ร้านแรกในวังเวียงทุกคนต้องมานวดกับพี่เหวิงคนนี้ นวดดีชิบหายร้านนี้นะครับ ไปตาม location ได้ใน OnlyFans ฝากอุดหนุนด้วยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราข้ามไปนวดอีกร้านนึงกันเมื่อกี้ต้องอดใจไว้ไม่อยากให้ต่อเวลาความจริงจ๊อบอยากนวดกับนาง2 ชั่วโมงมากแต่ว่าเพื่อการรีวิวเราจะต้องมานวดอีกร้านหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับว่าชอบร้านไหนมากกว่ากันเดี๋ยวเราไปนวดต่อกันเลยที่ร้านที่2ครับคนมาร้านนี้แล้วครับแต่เขาบอกว่าหมอผู้ชายมานวดแค่ตอนเย็น แต่วันนี้เราไม่มีเวลาแล้วร้านนี้น่าจะดีเหมือนกันนะเพราะว่าคนเขียนรีวิวเยอะมากร้านเนี้ยไม่เป็นไรเมื่อวานไป survey มาแล้วมีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านแบบจีนกลับมานวดร้านเดิมดีกว่าแต่ว่าเห็นหมอนวดอีกคนหนึ่ง สรุป กูมานวดร้านเดิมเลยแต่ว่าเปลี่ยนคนใหม่มันอยากนวดติดกัน2 ชั่วโมงอ่ะนึกออกปะเมื่อวานมันนั่งรถมันเหนื่อยมากแต่คือผู้บ่าวคนนี้ก็น่ารักแล้วคือเคาน์เตอร์นางถามว่าเอาผู้เดิมปะแต่ว่าเอาคนเดิมไหมบอกเอาผู้ใหม่คิดดูแล้วกันดีขนาดไหนมานวดซ้ำร้านเดิม2 รอบอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องแต่น้องอะคุยน่ารักมากแต่น้องอาจจะเพิ่งเริ่มนวดน้องนวดได้แค่2-3 เดือนเองเมืองน้องเพิ่งอายุ18ต่างกู10 ปีไม่เป็นไร ก็สู้ๆแต่น้องคุยสนุกมากน้องน่ารักมากกินส้มตำต่อ